น้องสะใภ้
อุ้ย
สะใภ้
ตาไวเหมือนกันนะโอ้ย
โอ้ย เดินเด็ดจัง
พี่พูดแบบนิดเดียวเองพี่แตะนิดเดียวเองนะ อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องสะใภ้
น้องสะใภ
เออ
มานั่งหลบมุมอยู่ตรงนั้นเราก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเรียนเชิญมาช่วยสาธิตการแต่งตัวนี่นางก็ไม่ยอมแกล้งนางนิดหน่อย
้ เขา
ค่ะ
ชวนนานไหมคะว่าจะยอมออกงานเขาไม่ค่อยออกงาน
คือจริงๆเขารู้จักกับแนทอยู่แล้วค่ะแล้วก็เขามาด้วยแนทอยู่แล้วแล้วก็เผอิญสนิทกันอยู่แล้วก็เลยบังเอิญว่า สนิทคู่ก็เลยอยากชวนขึ้นมา
เป็นงานเป็นการเป็นงานไหมครับพี่แอนขาพ่อ
ก็เป็นการเป็นงานอยู่ เป็นการเป็นงานอยู่นะ
คือปกติเขาต้องออกคู่แฟนนี่มาออกคู่แม่
ใช่ค่ะมากับแม่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะแต่เขาน่ารักเขาน่ารัก
หรือต้อง ตามปฏิบัติคุณแม่หรือเปล่าคะหรือไงฮะ
ไม่เลยค่ะทิ้งขว้างมากไม่สนใจอะไรแอนหรอกค่ะแค่มาสนุกสนุกกันอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขินมาพอคนจับจ้องแบบว่าอุ้ยพี่แอนพามาอย่างนี้อย่างนี้
ไม่นางก็จะเจนโลกแล้วแหละคือแบบไปหลายงานแล้วความหมายคือก็ไม่ยังไม่ได้ตื่นเต้นมากแต่ก็อาจจะไม่ได้เหมือนดาราที่แบบ เจนเวทีอาจจะมีความเขินความอายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็อยู่ได้
พี่แอนมีสอนทริคไหมฮะว่าที่
ไม่ต้องสอนเขาเลยคนนี้โอ้โหคนนี้เขาเกินมิติเยอะมากเขาแสบพอสมควร
น้องเขา
อ่า
เขาได้อยู่แล้ว
จริงๆพี่แอนมีถามไหมเวลาคนแซวพี่แอนว่าเนี่ยเป็นพูดเป็นว่าที่น้องสะใภ้น้องสะใภ้เขา
เขาก็แหมความจริงมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไม่ต้องให้แอนพูดหมายถึงว่าเขาไปไหนต่อไหนกันแล้วอ่ะ ก็เขาก็ชัดเจนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราแค่แซวเล่นหนุก
คนก็เลยถามว่าถ้าเจมส์จะแต่งปีนี้พี่แอนจะใส่กี่บาท
ว้ายแล้ว
ไม่ใส่ไม่มี
เอาทำไมไม่ใส่
ทำไมเนี่ย
เจมส์รวยมากค่ะ
แต่เขาเป็นเพื่อนวิ่งของเราทุกเช้านะเขาไปเถียง
เขามีสิทธิ์เขาเป็นน้องที่ต้องดูแลแอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าคงไม่ใส่เลยอะไรเงี้ย
คือประกาศตรงนี้เลยว่าจะไม่ใส่
ไม่ใส่ก็คือไปงานก็เป็นการให้เกียรติน้องเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไปกั้นประตูไหมคะพี่แอนถ้าเกิดไปนี่คือแบบขอไปกั้นประตูหรือเปล่า
ไม่กั้นเปิดแบบเปิดเลยเปิดแบบไม่ต้องกั้นไม่ต้องอะไร
อ่ะแล้วตอนเขาไหว้เอาอะไรมอบให้เขา
ยกน้ำชาแบบว่า
แล้วบอกอย่ามาเรียกยกน้ำชาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องเรียกไม่ต้องให้เกียรติกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าไม่มีซองให้
ไม่มีซองให้อะไรเงี้ยหมดไปกับคิวหมดแล้ว
กลัวจะโดนทวงไหมครับพี่
คือตั้งแต่งานนั้นนะแอนไม่กล้าพลาดในการพูดอะไรออกไปอย่างนี้อีกเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าบอกเลยว่าตัวเองจะใส่หรือไม่ใส่เพราะเดี๋ยวแบบโดนจับจ้องอะไรอย่างเงี้ย
พี่แอนกดดันไหมด้วยความที่หลายคนบอกว่าเป็นน้องรักพี่แอน
ไม่กลัวลูกชายน้อยใจไหม
ใช
อย่างณเดชน์ยาย่าเงี้ยเป็นน้องรักอย่างเงี้ยถ้าเขาแต่งเราจะใส่เท่า
่
หลายคู่เลยอ่ะ
ไหร่อย่างเงี้ย มันกดดันไหม
น้องรักหลายคนไงพี่แอน
แต่น้องรักทุกคนรวยมากนะ เขาคงไม่ต้องฟังอะไรจากแอนแล้วแหละยายงยาย่าเขาคงไม่เอาอ่ะแอนว่าเขาคงไม่เอาอ่ะนะ
แต่ถ้าไปถามทุกคนรู้สึกว่าคาดหวังนะ
ก็ฟัง
บอกว่าเป็นเหมือนเงินขวัญถุงในการสร้างครอบครัวของเขา
ก็อาจจะใส่สักแบบ200 พันหนึ่งเลย
200,000เลยเหรอ
200 พันหนึ่งก็เป็นเงินขวัญ มันก็ต้องไง
แต่เราเป็นแอนทองประสมนะครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องรับเกียรติแอนมากไม่เป็นไรขออยู่นิ่งๆ
มันจะสามารถเปลี่ยนไปอย่างอื่นได้ไหมคะนอกจากซองเงิน
ไม่มีอะไรแล้วเหมือนกัน
ทองอะไรเงี้ย
ไม่ได้เลยแอนมีแค่แบบเป็นกำลังใจให้น้องน้องทะเลาะกันมีปัญหาก็มาเล่าให้พี่ฟังได้
เป็นที่รับฟัง
มันมากกว่าเงินในซองนั้นอีกอะไรเงี้ยเป็นที่รับฟังอะไรเงี้ย
พี่แอน คู่ไหนของพี่แอนว่าจะแต่งก่อนคะตอนนี้
โอ้โหไม่กล้าเดาเลยค่ะเดี๋ยวพี่โผ
อืม
ตอนนี้คือเดาใจแต่ละคนไม่ได้เลยอ่ะทุกคนดูแบบว่า
เดี๋ยว
ready มากอะไรเงี้ยพร้อมแล้ว
กลัวมีคู่แซงทางโค้ง
ใช่กลัวจะมีเดี๋ยว้แบบใครแซงขึ้นมาแล้วแอนเงิบเลยอะไรเงี้ย
โอ แล้วเท่าที่รู้มายังไม่ต้องบอกอะไรว่ามี list ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เขามีเชิญยังครับ
ไม่มีใครเชิญไม่รู้เรื่องใครเลยแล้วหลอกถามนิสัยไม่ดี
เพราะว่าเขาอาจจะให้พี่แอนตัดชุดรอไงตัดชุดรอ
ไม่เป็นไรไม่ตัดรอแบบของคิมก็สั่ง2 วันล่วงหน้าเองค่ะ
แล้วก็แสดงว่าหลังจากนี้ก็คือชิลๆสบายๆ
ชิลแล้วค่ะอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นรุ่นน้องแต่งหมดแล้วอะตอนนี้ไม่ต้องเรียกคือไปรับดอกไม้ด้วยไม่ต้องเรียกพี่อะไรเงี้ย
ไม่ต้องเรียกเลย
ไม่ต้องให้เกียรติพี่ขนาดนั้น
ก็นั่งอยู่บนโต๊ะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พออะไรเงี้ย
โอ้โห
เขาก็กดดันหรอครับ
เพราะแต่ก่อน มันใช่ค่ะเหมือนแต่ก่อนคนชอบเรียกให้ไปรับดอกไม้แบบคิดก็ลุ้นว่าอะไรจะเป็นเราเงี้ยยังไม่ต้องรีบแบบเชิญน้องๆก่อนเลย
ให้มอบให้เลย
มอบให้เลย เชิญน้องๆไปก่อนเลย
พี่แอนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องซันนี่
อ๋อ
ที่ไปเจอแล้วเราว่าแบบเขาใจอ่อนหรือยังหรือว่า
เขาเหมือนเดิมเลยเขาเป็นรักษาทรงเหมือนเดิมมากเลยอย่างเงี้ย
ไม่
อืม
ก็ไปเจอกันที่ญี่ปุ่นโดยบังเอิญเนี่ยนะคะก็ไป
ยอมเล่น
อ่ะ
กินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนที่ไปวิ่งกับเจมส์ก็บอกโอ้โหพี่แอนแบบ ชกเขาไม่ปล่อยเลยแอนอัดแบบแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแซวเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าเผื่อเขาจะใจอ่อนเขาก็ไม่อ่อนเลย
เออ อืมอะไรที่มันทำให้เรารอว่าผู้ชายคนนี้จะยอมใจอ่อนเพื่อที่จะมาร่วมงานกับเรา
เขาไม่ร่วมงานแล้วเขาชัดเจนเขาบอกเขาไม่เล่นละคร
เออ
เขาบอกเขายังไม่เล่นละครเราก็ไม่มีอะไรให้เขาอยู่แล้วนอกจากละคร
เขาปิดทางเราเลย
ปิดทางเลยอะไรเงี้ยใจแข็งมากค่ะ
จริงๆมันมีบทในใจที่เรารู้สึกว่าเอ้ยตรงเนี้ยต้องเป็นซันนี่อะไรอย่างเงี้ย
ในอดีตมีค่ะแต่พอ
โอ้แน่ดี
ตอนนี้
ในอดีตมีแต่หมายความว่าเราคิดถึงเขาอะไรเงี้ยเราแอบไปถามเขาไม่สะดวกเล่นหมายถึงว่าเขาติดงานเราก็เลยต้องพับโปรเจกต์ไปอะไรเงี้ยมีความฝันอยากจะร่วมงานแบบ
เราก็งัดทุกไม้ตายเพื่อที่จะให้เขาใจอ่อนแล้วใช่ไหมครับพี่
ทุกอย่างหยอกล้อแล้วทำเป็นแซวทำเป็นจีบทำเป็นจริงจังข่มขู่ขู่เข็นคือทุกแบบแล้วอะซันนี่ก็เสถียรมาก
ขู่เข็น
หรือว่าจริงๆถ้าต้องเล่นหนังพี่แอนจะเล่นสะดวกคู่กับเขาไหมหรือว่า
เออหนัก
จ้างมาเลยค่ะ
โอ้โหอยู่ดีก็มีคิว
อยู่ดีก็มีคิวเฉยเลยแทรกได้แทรกได้
หรือต้องมีคิวให้ลูกเขาด้วยลูกแมวเขาด้วยครับพี่คิว
เดี๋ยวรับเลี้ยงได้ค่ะที่บ้านมีพี่เลี้ยงรับเลี้ยงแมวให้
เออ
เราก็เลี้ยงหมา
จะทำทุกอย่างเพื่อให้ทำงานกับผู้ชายคนนี้
ใช่บอกเลยเอาแมวมาฝากเขาก็อยากมาบ้านแอนนะคะมาดูสถานที่ว่าแบบว่าสามารถเลี้ยงแมวเขาได้ไหมเอาแมวเขามาเล่นได้ไหม
เริ่มจากการแบบเข้าทางแมว
มาดูสถานที่แล้วเหรอ
แอนก็เชิญแล้วให้มาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเริ่มแล้ว
อยากหาแฟนให้เขาไหมคะ
อย่าเลยให้เขาเป็นผู้ชายสาธารณะให้พวกเราชื่นชมไปอย่างนี้ดีกว่าอย่าให้เขามีคู่เลยใจไม่ดี
สะเทือนใจเหรอ
เตือนใจไม่อยากให้เขาเป็นของใคร
ไม่ได้มีเมียแล้วแหละ
ไม่ได้มีเมียแล้วทุกคนรักเขาใช่ค่ะ
โอเคเนาะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะ